สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน ไอ จี กันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ อยากดันยอดเพจดันยอดร้านหรืออยากให้คอนเทนต์ของตัวเองปังขึ้นไวขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณมีตัวช่วยแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากเพิ่มยอดติดตามยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ยอดคอมเมนต์นะคะ ที่นี่ก็มีหมดเลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปตรง Google กันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social กันเลย เสร็จแล้วเราก็คลิกที่อันแรกกันเลยนะคะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก ก็สามารถไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินดู Google กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรานะคะได้ใช้เว็บไซต์นี้แล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกเลยก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลย หลังจากที่เราสมัครกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเติมเงินเข้าสู่ระบบกันได้เลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปตรงบริการเติมเงินกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง สี่ ช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นซองอั่งเปา Wallet ช่องทางที่สามก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สี่ก็จะเป็น Cryptocurrency เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปกันที่เติมเงินได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน ไอ จี กันนะคะ แล้วก็จะคลิกตรง ไอ จี กันเลยเนาะ ต่อมาในส่วนของหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกหลายหมวดหมู่เลย หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดมาในส่วนของบริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกตามนี้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้า ไอ จี นะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลยเนาะ เมื่อเราวางลิงก์เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของจำนวนนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยแล้วกันนะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สิบสาม บาท เสร็จแล้วเราก็ไปที่สั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบกำลังรอประมวลผลอยู่นั่นเอง และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้บริการสะสมครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนดูได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลย แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขรับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลยค่ะ เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยเนาะ และนอกจากนี้นะคะเว็บไซต์นี้ก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะคะ เราก็จะคลิกไปตรงแนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อเพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรา เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทกันอีกด้วย หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ และทุกออเดอร์ของเพื่อนคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้ คนแชร์เยอะคุณก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาหรือสงสัยนะคะ หรือต้องการให้ช่วยจัดการก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่ามีทีมแอดมินพร้อมดูแลตลอดเวลา ติดต่อได้ง่ายตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยเหลือได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องเทคนิควิธีใช้วิธีเติมเงินหรือคำสั่งที่ติดขัดนะคะ เราก็จะเข้าไปตรงติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาคัดลอกเลขออเดอร์กันตรงนี้เลยอ่าแล้วก็นำเลขออเดอร์มาใส่กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะไปตรง attach file กันเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ หรือหากเป็นเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code กันได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งให้กับแอดมินทราบกันได้เลยเนาะ ต่อมาเราจะกลับมาที่หน้า ไอ จี นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีผู้ติดตามอยู่ สี่ คนนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้ง คือตอนที่ผู้ติดตามของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรารอกันมา สองถึงสาม นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมระบบก็ยังแถมมาให้เราอีกด้วยนะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะหากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ